ทุกครั้งที่มอสต้องถ่ายแบบ แน่นอนค่ะว่ามอสจะต้องเผชิญทั้งความเครียด การแสดงอารมณ์ทางสีหน้า หรือไม่ว่าจะเป็นเวลาที่เรายิ้มเยอะๆนะคะ ใบหน้าของเราก็จะเกิดริ้วรอยบริเวณต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นหน้าผาก ตีนกา หรือว่าร่องแก้ม แต่ว่าหมดห่วงไปได้เลยมอสมีตัวช่วยดีๆอย่าง Phytonutrient Facial Anti Aging Gel ที่มีเปปไทด์ถึง สอง ชนิดด้วยกัน ที่จะช่วยลดและป้องกันการเกิดริ้วรอย ทำให้ผิวของเรานะคะ กระชับเต่งตึง หมดปัญหาเรื่องริ้วรอยกวนใจ ต่อให้ถ่ายแบบอีกกี่เทค มอสก็มั่นใจค่ะ เพราะมอสมีตัวช่วยดีๆอย่าง Phytonutrient Facial Anti Aging Gel ค่ะ